ยินดีต้อนรับสู่กองถ่ายดอล่าค่ะทุกคน วันนี้ใบจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังอันแสนจะวุ่นวายของคลิปล่าสุดที่ใบได้ลงไป เริ่มต้นในการใบก็ไปยืนในบ้านแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำมุมแบบว่าซูมเข้าซูมออกเพราะว่าใบต้องเอาไปตัดเป็นสองตอนค่ะ และมันก็ออกมาเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ แต่ <laughs> นี่ใคร <laughs> ระหว่างที่ใบทำคลิปอยู่นั้น ใครก็ไม่รู้โผล่มาทุกคนเหมือนผีเลย ด้วยความตกใจเผลอกดโคโน่ไปเฉย <laughs> งงนะทำตัวไม่ถูกเลยอะวิ่งขึ้นบ้านหาปืนใหญ่เลยกลัวเขาเหลี่ยม <laughs> โอ๊ะแล้วเดี๋ยวนี่ใครอีกเนี่ย มาจากไหนก่อน <laughs> ไอ้เต้าน้องบอด แต่น้องผู้หญิงก็ไม่เหลี่ยมใบนะทุกคน เขาก็วิ่งอยู่กับใบเลยอะน้องน่ารัก แต่จะบอกว่าโผล่มาแบบนั้นไม่ดีนะ หัวใจจะวาย <laughs> และตอนนั้นเราก็ยืนนิ่งๆใบก็แอคใส่น้องไปเลย แล้วก็โชว์ตั้ง ice wall ไปเลยหนึ่งที <laughs> ตึง จะบอกว่าโหมดนี้เป็นโหมดทั่วไปธรรมดานะคะ ใบเข้ามาทำคลิปอะอุ้ยแล้วใบโดนยิงอืมและอีกเรื่องที่จะบอกก็คือว่ามันก็จะมีทั้งบอทแล้วก็ทั้งคนผสมกันนะคะ ใบเผลอกดยิงไปหนึ่งครั้งอะแต่หลังจากนั้นก็วิ่งมาแอบหลังน้องค่ะ ให้น้องยิงให้ <laughs> แล้วเนี่ยใบก็พยายามบอกน้องว่ามันมีตัวอีกนะ <laughs> น้องก็วิ่งไปจัดการเลย น่ารักปกป้องพี่ใบ <laughs> ส่วนใบน่ะเหรอ ก็นั่งเก็บของเพลินไปเลยสิคะ อืม แต่เนี่ยเห็ดอะใบแบ่งให้น้องนะ แต่เผลอไปฟันโดนน้องเฉย ใบก็เลยทิ้งยาให้น้องเป็นหนึ่งกล่อง <laughs> วิ่งวิ่งอยู่แล้วเราก็เจอตัวเนี่ย <laughs> แล้วใบก็กระโดดออกหน้าต่างมาตรงเขาพอดีเลยนะ ซื่อบื้อชะมัด ถ้าเป็นคนใบคงตายไปแล้วอะแล้วตอนนี้ใบก็นั่งพันยา แต่อยู่ๆมันก็มีใครไม่รู้ยิงใบอะทุกคน วี เอส เอส สามขีดด้วย เกือบตุย แล้วเนี่ยผู้พิทักษ์ใบจะรอดไหมอะ ฮือน้องกลายเป็นศพ โอเคใบต้องสู้เองแล้วสินะ แต่ก็ตาม step อะทุกคน ยิงเขาก็ไม่โดน <laughs> โอ้ย แล้วมันมีอีกตัว ช่วยด้วยใบโดนลุมไงแล้วใบก็ตุยอะแล้วตอนแรกนะทุกคนใบก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่ยิงกัน ปรากฏว่าทุกคนเขาไปเจอกันในเกมเหมือนกันเลย เหมือนคู่ใบเลยอะใบไม่รู้ความเป็นมายังไงอะน่ะมีทิ้งเหรียญให้กันด้วย <laughs> ไปจีบกันตอนไหนคะ <laughs> อยากรู้จังว่าใครเป็นฝ่ายย่อก่อน อ้อย มีตัวน้องผู้ชายบอก เดี๋ยวพี่จะปกป้องน้องเอง <laughs> ผู้หญิงแอบหลังไอวอลไปเลยชิวๆแต่สรุปผู้ชายตุย <laughs> คราวนี้ก็เหลือน้องผู้หญิงกับอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เขาจะเอาตัวรอดได้ไหมนะ มาดูกัน โดนระเบิดไปหนึ่งทีไม่ตุย <laughs> ไออีกลูก <laughs> แล้วคือใบก็ว่างอะมานั่งดูเขาจนจบเกมเลย โอ้โห ผู้ชายมีซองชาร์จด้วย แล้วสรุปน้องผู้ชายก็ชนะค่ะ